Living in not judgment การอยู่บนการไม่ตัดสินประโยชน์หรือสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะก็คือ หนึ่ง ใจคุณจะสงบขึ้น คุณจะไม่แบกรับในเรื่องของสิ่งลบๆเนี่ยเข้ามาในตัวคุณ ข้อที่สอง คุณจะเข้าใจคนมากขึ้นและรับฟังเรื่องของเขา ก่อนที่จะด่วนตัดสินว่าเขาควรหรือไม่ควรทำในสิ่งนั้น สาม คุณจะมีเมตตามากขึ้น และไม่ยึดความคิดส่วนตัวของตัวเอง ข้อที่สี่ คุณจะอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ ใจคุณจะเบาแล้วก็สบายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับการที่คุณไม่ด่วนตัดสินในเรื่องใดๆนะคะ และถ้าคุณกำลังใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด เท่ากับว่าคุณกำลังปรับอารมณ์ของคุณเนี่ยให้อยู่ในคลื่นของความถี่สูง ซึ่งมันเป็นคลื่นที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ และสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณได้ วันนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรลงไป โดยที่คุณใช้ทัศนคติและความคิดส่วนตัวนะคะ